ครูน้องผสมสระเสียงสั้นแอะเอะอีออะได้แล้ว แต่ว่าเสียงยาวเนี่ยจะช่วยเขาผสมยังไงได้บ้าง มันมีเยอะมากมายเลยอะคลิปนี้มีคำตอบนะคะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Facebook และช่อง YouTube ENGBRAIN เทคนิคไทยพูดอังกฤษคล่องนะคะครูโบมีสื่อดีๆ มาแบ่งปัน แล้วก็เทคนิคพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการสอน Phonics มาให้คุณพ่อคุณแม่นำไปสอนลูกได้ค่ะ พอพูดถึงสระเสียงสั้นเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ 5 หน่วยเสียงย่อยแอะเอะอีออะวันนี้เราจะพูดถึงสระเสียงยาวที่มันล้อกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะ ลักษณะการเขียนสระเสียงสั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น a e i o u แอะเอะอีออะวิธีการเริ่มต้นสอนสระเสียงยาว ถ้าไล่ตามกลุ่มของจอลลี่เนี่ย มันก็จะไปเริ่มเรียนที่กลุ่ม 4 กลุ่ม 5 กลุ่ม 6 กลุ่ม 7 เป็นต้นไป ก็จะมีสระเสียงยาวเยอะมากมาย แต่วันนี้ครูโบอยาก present 5 สระเสียงยาวที่เด็กๆ เอาไปทำได้ทันทีนะคะ สูตรของครูโบง่ายมากๆนะคะ พอเรารู้จักแอะเอะอีออะแล้ว เราก็แค่ลองเริ่มให้เขารู้จัก Magic E กันบ้างนะคะ ด้วยการเติม Magic E แบบนี้นะคะ ที่ท้ายสระเสียงสั้น เราก็จะได้เสียงยาวนั่นเอง แต่จริงๆเขาก็มีชื่อเฉพาะของเขานะ เขาเรียกมันว่า split digraph split digraph นะคะ ก็คือสระ2ตัวรวมร่างเป็น 1 เสียง แต่ว่ามัน split ออกจากกันหรือแยกออกจากกัน แต่ครูโบไม่ชอบบอกชื่อให้มันวุ่นวายนะ เด็กๆคงไม่ได้อยากจำนะคะ เราก็แค่บอกเขาว่าเติมตัว magic e ไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเสียง a e i o u ง่ายใช่ไหมอ่ะ ถ้าเป็นเสียงสั้นให้เด็กๆจำเพลงนี้
A, E, I, O, A, A, E, I, O, A, A, E, I, O, A are short vowels that we use.
เพลงสระเสียงสั้นจำง่ายมากๆ ไปฟังเพลงสระเสียงยาวบ้างค่ะ
A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U are long vowels that we use.
สระเสียงยาวที่เราจำเป็นต้องรู้เนี่ย สูตรแรกที่ครูโบพาทำก็คือเติม Magic E ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าดูจากในตารางของ Jolly Strip แล้วเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เติม Magic E เนาะ อย่างเสียง A ก็ยังมี AI A AY A A with Magic E A นะคะ เสียง E ค่ะ ก็ยังมี E E กับ E A เสียง I ค่ะ ไม่ได้มีแค่ I with magic E ก็ยังมี I G H มี Y ตัวเดียวนะคะ แล้วก็มี I E ติดกัน เสียง O ค่ะ ก็ไม่ได้มีแค่ O with magic E ก็ยังมี O A O W และเสียง U ก็ไม่ได้มีแค่ U with magic E ก็ยังมี U E say you แล้วก็ E W say you ได้ด้วยค่ะ ถ้าเราอยากช่วยน้องเนี่ย วันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ใช้ flashcard เพิ่มเติมนะคะ จาก Jolly Strip ที่เราใช้ Jolly Strip ในการเขียนแล้ว วันนี้ใช้ flashcard ช่วยน้องนะคะ เริ่มจากเสียง A กันเลย A with magic E say A A แบบนี้นะคะ เราก็โชว์รูปภาพเข้าไปเลย Kid, this is the A sound. What is this word? I think it is a gate. Mommy, is it correct? Correct นะคะ G eight gate G eight gate. How many sounds in the word gate? There are three sounds นะคะ ถึงการเขียนของมันจะมี 4 ตัวอักษร แต่เราอย่าลืมว่า split digraph หรือสระเสียงยาวเนี่ยสองตัวอักษรมันรวมร่างเป็น 1 เสียง มันแค่อยู่ห่างจากกันนะคะ เราใช้บัตรคำตัวนี้เพื่อให้เขาเห็นนะว่ามันมีแค่ 3 เสียงนะลูก g eight gate เดี๋ยวครูโบยกตัวอย่างคำอื่นบ้างนะคะ b ache bake er ache rake m ache make สำหรับเสียง A ตัวแรกนะคะ พอเราสอน A with magic E ให้เขาได้แล้วเนี่ย เราก็ลองโชว์ flashcard ที่เป็น AI กับ AY ดูบ้างนะคะ Hey, this is also the A sound. What do you think? เราก็ถามลูกไปเลยว่าอันนี้ก็เสียง A เหมือนกันนะ ลูกคิดว่ามันคือคำศัพท์อะไรนะ Ah, that's right, it is hey. A hey. How many sounds in the word A? There are two sounds. A hey. เห็นไหมคะว่าผสมได้ง่ายๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ลองมาดู AI บ้างนะคะ Wow, this animal, I think you know it well. ลูกต้องรู้จักมันดีแน่ๆ It is the snail. How many sounds in the word snail? One, two, three, four. There are four sounds. S, N, A, U. Snail. S, N, A, O. Snail. There are four sounds. S, N, A, O. Snail นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เขาชินนะ ว่าวิธีที่เขาจะจำเสียงยาวได้หมดนอกจากเราใช้สูตรครูโบที่เติม Magic E ให้เขาเห็นภาพในหัวว่าอ๋อเสียงสั้นไปอย่างนี้ เสียงยาวเติมแค่นี้ เราก็ใช้ flashcard แล้วก็ Jolly Strip ช่วยเขาอีกทางหนึ่งนะคะว่ามันไม่ได้มีแค่ A with Magic E นะ หรือไม่ได้มีแค่ AI นะ มันยังมี AY ด้วยนะลูก อันนี้นะคะฝึกเล่นกับเขาบ่อยๆ ต่อมาค่ะเสียง E เมื่อกี้บอกให้เติม Magic E ไปแล้วใช่ไหมก็ยังมี EE กับ EA นะคะ เป็น Vowel digraph สองตัวอักษรรวมร่างเป็น 1 เสียง EE and EA เราก็ถามลูกไปเลยนะคะ What is this animal, kid? It is a bee. How many sounds? There are two sounds. B E B B E B.
For the EA, what is this thing, kid? This is a leaf. L E F leaf. How many sounds in the word leaf? There are three sounds. L E F leaf. ง่ายใช่ไหมคะ ให้เขารู้นะคะว่า เอ๊ะ เสียงยาวอ่ะ e e e a ส่วน e with magic e ที่ครูโบสอนเพิ่มนะคะ อู้มีหลายคำมาก ๆ เลย อย่างเช่นคำว่า p eat Pete s e n scene k o m come p eat compete compete k o m com p l eat complete complete นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นเสียงยาว e long vowel e ให้เขาได้ฝึกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ต่อมาค่ะ เป็นเสียง a e I เสียง I ก็มี I with magic e เช่นคำว่า I n fine m I n mine p I n pine จะเห็นว่ามันมีแค่ 3 เสียงนะคะ เพราะว่า I e สระ 2 ตัวรวมร่างเป็น 1 เสียงนะคะ แต่ว่าการวางตำแหน่งของมันเรียกว่า split digraph หรือการแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นวันนี้สอนเพิ่มไปเลยค่ะ ก็คือเสียง IE กับ IGH นะคะ Wow, what is this, kid? This is the light. L I t light L I t light มีแค่ 3 เสียงเห็นไหมคะ และ IE ค่ะ What is this thing, kid? Daddy always wears this every day. Daddy ใส่ทุกวันเลยลูก What is this thing? This is a tie. T I tie ก็มี 2 เสียงนะคะ T I tie เราเอา flashcard โชว์ให้เขาเล่นกับเขาบ่อยๆ ให้เขารู้ว่า เออ มันมี I ตัวนี้ แล้วก็ I ตัวนี้นะคะ ไม่ยากเลย ต่อมาค่ะ A E I O เสียง O O with magic E เช่น B O N bone S T O N stone แบบนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นเราก็ใช้ flashcard อีกเช่นเคยนะคะ B O N bone ไปเร็วๆเลยนะคะ S N O snow นะคะ ก็จะเห็น 3 เสียง S N O snow and this one ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เดาได้ไหมเอ่ย B O T boat นะคะ O A ก็ say O โชว์ให้เขาเห็นบ่อยๆนะคะ นอกจากใช้ Jolly Strip Flashcard ก็จะทำให้ภาพเนี่ยจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เสียง O จบไปแล้ว ต่อไปเสียงที่ยากที่สุดนะคะ ก็คือเสียง U จริงๆ เสียง U เนี่ยมันมี 2 เสียงด้วยกันนะคะ ก็คือเสียง U นะคะ แล้วก็เสียง U แต่วันนี้ครูโบขอโฟกัสที่ U ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงที่จอลลี่ตั้งใจให้เด็กๆร้องเป็นเพลงแบบนี้นะคะ
I'd like to have a barbecue, you, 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 you. I'd like to have a barbecue with you and you and you.
U E say you นะคะ ก็จะมี U with magic E นี่เลยตัวนี้เลยนะคะ U with magic E ออกว่า U นะคะ K U B cube K U B cube นะคะ ไม่ใช่คิ้วนะลูกนะ คิ้วคิ้วคิ้วไม่เอานะคะ ออก cube cube รูปปากก็จะได้นะคะ มี3เสียงด้วยกัน K U B cube อันนี้เป็น split digraph ที่ยากนิดนึง แต่ว่าใน Jolly Word Book ก็แยกไว้ชัดเจนนะคะ ว่าอันนี้ออกเสียง U นะ ไม่ใช่ออกเสียง U นะคะ เพราะบางบ้านจะจำเป็น K U B cube อันนั้นก็ชัดเกินไม่ได้นะคะ ต้องเป็น U นะคะ K U B cube นะคะ ต่อมาค่ะ U E say you นะคะคำนี้เลย There are five sounds in this word นะคะ ก็แปลว่ากู้ภัยหรือว่าช่วยเหลือนะคะ R S rest K U Q rescue rescue นะคะ เชื่อว่าเด็กๆผสมได้นะคะ U E say you และ U ต่อมานะคะ E W E W P U pew นะคะ P U pew นะคะ เด็กๆก็สามารถผสมได้ เอา flashcard ให้เขาเห็นบ่อยๆนะคะ ให้เขาจำได้ว่า เอ๊ะสิ่งที่เขาเรียนมันไม่ใช่มีแค่ A B C D E F G 26 ตัวอักษร 26 เสียงแค่นั้น แต่มันมีเสียงในภาษาอังกฤษอีกเยอะแยะมากมายนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ชอบและคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะคะ ช่วยให้น้องๆ เด็กไทยอ่านออกเข้าใจเรื่องเสียงในภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูโบ ส่วน flashcard นะคะ หากสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่แอดมินของเพจได้เลยนะคะ กล่องละ 650 บาทเท่านั้น ก็ยินดีแบ่งปันและหาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมา support และช่วยเหลือเด็กไทยนะคะ ก็อยากให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ เหมือนภาษาแม่เหมือนภาษาไทยที่เราใช้อยู่ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ อยากให้เด็กไทยอ่านออกทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ